สวัสดีค่ะทุกคนกินเจปีนี้นะคะ ตรงกับวันใดบ้าง ปีนี้นะคะปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เทศกาลกินเจก็เริ่มตั้งแต่วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ และสิ้นสุดในวันพุธนะคะที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะ รวมทั้งหมด เก้า วันค่ะ
เจก็หมายถึง การกินผักไม่กินเนื้อสัตว์ค่ะ การรักษาศีลปฏิบัติธรรมทั้งกายวาจาใจนะคะ ไม่ใช่หมายความเพียงการไม่รับประทานเนื้อสัตว์เท่านั้น แต่หมายถึงว่าการปฏิบัติธรรมร่วมไปด้วยเพื่อความบริสุทธิ์ จึงจะครบเป็นการถือศีลกินเจอย่างแท้จริงค่ะ กินเจเพื่ออะไรกินเจแล้วได้อะไรบ้างนะคะ กินเจแล้วก็คือได้สุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ก็ช่วงระยะเวลาหนึ่งก็เป็นการขับสารพิษออกจากร่างกายค่ะ กินเจแล้วได้จิตที่มีเมตตานะคะเป็นการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์นั่นเอง กินเพื่อเว้นกรรมค่ะ เมื่อไม่มีการฆ่าสัตว์นะก็คือเป็นการละเว้นกรรมได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ